นะครับ ในฐานะที่ว่าไทยเรา 70 ล้านคนเนี่ย ที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ 70 ล้านชีวิตเนี่ย ถือว่าได้มาเกิดแล้วก็อยู่ในกึ่งหนึ่งศาสนาก็สมควรที่จะสืบหาค้นหาเหตุการณ์ไว้บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ให้เสียหลายนะครับ คนที่เข้าใจก็จะเข้าใจ คนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะได้ยินได้ฟังเขาก็อาจจะเข้าใจ ว่าที่ว่าเหตุผลที่ว่าไทยเราต้องมี <coughs> อักษรเลขนับเกิดขึ้นก่อนทุกประเทศนะครับ ก่อนอินเดียนะครับ ก่อนเลขอารบิกอินเดียอาหรับ ที่เรามาคิดเลขนับไทยขึ้นอ่ะ มันก่อนนะครับ มันก่อน <laughs> มันก่อนอินเดีย ก่อนอินเดียอาหรับ เพราะว่าก่อนที่อินเดียเขาจะเอาไปคิดนั่นน่ะ ไทยเรามีมาตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหลักฐาน 1,800 กว่าปีนะครับ เกือบ 1,900 ปีนะครับ ก็คือหลักฐานเลขนับนะครับ พอใจดูเลข 3 เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนี่เลข 3 เมื่อ 2,000 ปีใช่ไหมครับ นี่คือเลข 3 เลข 5 เมื่อ 2,000 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยเลข 3 เมื่อพ.ศ. 1484 เห็นไหมครับ พุทธศตวรรษที่ 14 15 เลข 3 มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ต่างกันนะครับ นี่เลข 3 นะครับ เมื่อ 2,000 ปีนะครับ ก็แปลว่าไทยเรามีอักษรเลขนับมาก่อนนะครับ แล้วอินเดียเขามาค้าขายเขาก็เอาไปปรับปรุงใช้นะครับ แต่เขาก็เอาเลข 1 เลข 1 เลข 0 แล้วก็เลข 1 เลข 2 เลข 3 เนี่ยเขาจะเอาไปจากเรานะครับ เขาอาจจะเอาไปทุกเลขก็ได้ แล้วเขาก็เอาเบื้องต้นของเราเป็นเพราะเจอหลักฐานนะครับ อินเดียเข้าไปในพุทธศตวรรษที่ 16 17 นี่เองนะครับเนี่ยพุทธศตวรรษที่ 15 เราก็มีอยู่แล้วเนี่ยอักษรเลขนับนะครับ เนี่ยใกล้ๆกันเลยเนี่ยนี่เลข 3 นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ทีนี้อินเดียเขาเข้ามาเขาก็ตั้งแต่สงฆ์รุ่นแรก สงฆ์รุ่นอโศกเข้ามาในแดนนี้ก็ยังไม่มีอักษรเลขนับเห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นหลักฐานอักษรของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับนี่ดูรอเรือของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับ นี่อรหังนะครับ เขียนอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้รอเรือเนี่ยรอเรือนะครับรอเรือเป็นตัวยูนะครับ อันนี้ไม่ใช่อักษรของอินเดียใต้นะครับ เพราะอินเดียใต้จะไม่มีอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะครับ มันไม่มีภาษาบาลีนะครับ เขามีแต่ภาษา สันสกฤตและภาษาอินเดียใต้ก็คือภาษาทมิฬนะครับหรือภาษาอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับภาษาอินเดียเหนือนะครับก็คือภาษาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่อันนี้หลักฐานที่พบในจารึกประเทศพม่าหรือพุกามนะครับ หรือพุกามนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลนะครับ เอื้อเฟื้อมานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลเอื้อเฟื้อมา มากมายนะครับผมก็ได้ความรู้จากท่านเยอะเลยนะครับเพราะท่านเป็นคนเข้าถึงหลักฐานนะครับหลักฐานนั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่างท่านพยายามเข้าให้ถึงของจริงนะครับแล้วก็เอามาเผยแผ่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหลักฐานจารึกลานทองนะครับใบลานที่ทำด้วยทองนะครับ เห็นนะมีบทสวดอิติปิโสภควาไหมเราสวดมาถึงยุคปัจจุบันนะครับผมสมัย เรียนป.1 ป.2 ก็ ต้องท่องอิติปิโสบทสวดมนต์ในโรงเรียนวันสุดท้ายนะครับวันศุกร์จะต้อง มาท่องอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัพพโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรนะครับเราก็สืบมาก็แปลว่า อาณาจักรพุกามนั่นก็ไปจาก สงฆ์รุ่นอโศกนะครับมันนี่อักษรสงฆ์รุ่นอโศกไม่ผิดพลาดหรอกครับมันเก่ากว่าอักษรในสมัยพระเจ้าจิตเสนพุทธศตวรรษที่11นะครับอันนี้มันเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นอโศก แต่นี่มันเป็นอักษรของ พระมหากัจจายนะเห็นไหมมันมีสองแบบเห็นไหมครับเนี่ยมันมีสองแบบแต่ทีนี้ หลักฐานที่ว่าเก่า ก็เนี่ย ดูที่รอเรือนะครับอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนอันนี้รอเรือก็จะเป็นแบบปัจจุบันนะครับนี่ดูมันจะเป็นรอเรือนะครับเนี่ยนี่รอเรือนะครับเนี่ย รอเรือของ สงฆ์รุ่น แรกนะครับของพระมหากัจจายนะนะครับที่เราปรับปรุงใช้มา <coughs> อยู่ใน ที่บรรจุพระไตรปิฎกอยู่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับที่เขียนเป็นภาษามอญก็ชาวมอญเอาไปเขียนนะครับ จะมองว่าเป็นอักษรมอญก็ไม่เป็นไรแต่มันเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ <laughs> มอญเขาไม่ได้คิดเขามาเรียนแล้วเขาก็เขียนเอาไปจารึกใส่นะครับ เห็นไหมครับนี่รอเรือนะครับนี่รอเรือเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับเนี่ยรอเรือเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ อักษรเลขนับเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วซึ่งอินเดีย เขาไม่มีนะครับพอเขาเอาไปใช้ ทางยุโรปเขาก็นิยมเขาก็เลยเอาไปใช้แล้วก็เลยเป็นอักษร ฝรั่งนะครับที่ใช้มาถึงทุกวันนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือ สาเหตุที่ว่าทำไมเราต้อง สร้างอักษรเลขนับขึ้นมาตั้งนานแล้วตั้ง 2,000 ปีแล้วเพื่อจะนับไปให้ได้ 5,000 ปียังไงครับเพราะว่า มันมีหลักฐานนะครับ มีหลักฐานในพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงพระอนาคตการนะครับ ว่า หลักฐานว่า ศาสนาพุทธก็จะมีวันหมดอายุหรือว่า expire นะครับมันมีวัน expire นะครับเพราะว่า เป็นคำสอนที่เป็น สมมติบัญญัติแล้วก็เป็นสังขารนะครับ <laughs> เป็นสังขารแล้วเมื่อสังขารมันก็ต้องเปลี่ยนได้นะครับมันก็เปลี่ยน ลบเลือนไปมันต้องพอถึง 5,000 ปีมันก็จะลบเลือนไป ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยผมกึ่งหนึ่งศาสนาจะมีความแปรปรวนของศาสนานี้นะครับความแปรปรวนเกิดขึ้นก็หมายถึงว่า เกิดภัยพิบัติกับมนุษย์นะครับมนุษย์จะก่อเหตุร้ายแรงต่อกันและกันก็มาสืบกันนั่นแหละครับ เนี่ย เพราะมันจะเป็นต้องสืบหารู้นะครับเพราะว่าไปอ่าน พระไตรปิฎกมาก็ รู้ว่า มีพระอนาคตการนะครับที่จะ ศาสนาไปอยู่ไปถึง 5,000 ปีก็ยังจะมีพระอนาคตการเขาก็ต้องนับนี่ครับถ้าไม่นับก็ไม่รู้ว่าถึงหรือยังถึงหรือยังไม่ถึงเห็นไหมครับทีนี้เขา มาบอกว่ากึ่งหนึ่งศาสนาจะมีเหตุนั่นแหละครับจะมีเหตุ ก็อันนี้ก็เป็นจารึกที่ว่า ไปสืบมาจากอินเตอร์เดียนะครับ นะครับตามที่ผมอธิบายไปนะครับ ดูก่อนอานนท์นะครับ ก่อนกึ่งหนึ่งศาสนาก่อนกึ่งหนึ่งพุทธกาล15 ปีจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมีการลบราฆ่าฟันกันมีฝนเหล็กตกลงมาจากอากาศไฟลงมาจากอากาศอะไรมาเผาผลาญ ประชาชนพินาศ จะล้มตายกันก็ก่อนกึ่งหนึ่งศาสนานั้น ก็คือ ก่อนปีพ.ศ. เอาตามนี้ก่อนนะครับก่อนปีพ.ศ. 2455 เนี่ยเราต้องนับเป็นกึ่งหนึ่งศาสนาครั้งแรกนะครับก็คือ นับแบบจารึกนี่บอกคือไม่นับปีมะเสงนะครับปกติ จะเป็นปีมะเสงตรงนี้นะครับพ.ศ. 756นะครับ มานี่ก็เป็นพ.ศ. 756ประมาณนั่นแหละครับเนี่ยเมื่อบวก621เข้าไปจะเป็นพ.ศ. 700อันนี้นับตามแบบ สงฆ์รุ่นแรกนะครับ สงฆ์รุ่นแรกสงฆ์ลูกอโศกนะครับก็นับมาอย่างนี้เรานับมาแต่ปีปรินิพพานเพื่อจะได้รู้อายุ พระไตรปิฎกด้วย <laughs> อายุพระไตรปิฎกก็จะเริ่มในปีนั้นเลยนะครับเริ่มสังคายนาใน3เดือนเลยนะครับสังคายนา7เดือนเขาก็นับเป็นอายุพระไตรปิฎกก็แล้วกันนะครับในปีมะเสงนั่นน่ะนะครับเห็นไหมครับ แต่ไอคนนี้ ที่ทำจารึกเมื่อพ.ศ. 756นี้เขาจะให้นับ ย้อนหลัง ไปอีก45ปีไปตรงกับปีละกาเห็นไหมปีตรัสรู้นะครับปีตรัสรู้แล้วก็ปี ปี <coughs> ปฐมเทศนานะครับ ปีที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นบนโลก แล้วก็เป็นปีหมุนของล้อธรรมศาสนา ดำเนินเป็นอายุปีที่หนึ่งน่าจะนับเป็นอายุศาสนาเริ่มปีนั้นนะครับ เริ่มปีละกาเขาก็เลยใส่ปีละกานะครับ แต่ถ้าคนปัจจุบันคำนวณก็จะเป็น ปีมะเสงนะครับ ปีมะเสง นะครับพศ756ก็จะเป็นตรงเป็นปีมะเสงนะครับ ไม่ใช่ปีละกา แต่เขาใส่ปีละกาเพื่อจะให้นับให้ถูกนะครับ ต่อมาเมื่อกึ่งหนึ่งศาสนาเราถึงต้องมานับ มานับนี่ครับมานับ เนี่ยผม คำนวณไว้แล้วนะครับ มันจะเป็นพศ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับคือหนึ่งศาสนาเนี่ย กึ่งหนึ่งศาสนานะครับมันจะเป็นพศ 2455 นะครับ ตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 นี่ กึ่งหนึ่งครั้งแรกนะครับ สาเหตุที่ผมทราบว่าเป็นกึ่งหนึ่งครั้งแรก เพราะต้องนับย้อนขึ้นไปหาปีละกา ย้อนไปอีก 45 ปีเท่ากับบวกลงมานะครับ บวกลงมา เห็นไหมครับ บวกลงมาก็จะเป็นพศ500ใช่ไหมครับ รวมแล้วเป็น500เนี่ยนะครับ รวมแล้วรวม 45 รวมเป็น 500 เราต้องมองว่าพศ 2455 คือพศ500นะครับ คือพศ500 นับแม่นๆเลย นับรวมกับ <coughs> ปีปฐมเทศนา ปีตรัสรู้ปีปฐมเทศนา ปี ล้อหมุนนะครับ นี่ก็ตรงกับ สมัยในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับ โทษที เพราะว่า <coughs> เปลี่ยนราชการนะครับ2455 นี่ตรงกับในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับ ต่อมาในปีขานนะครับ อันนี้จะตรงกับ ปีชวดนะครับ เนี่ยมาหารไปแล้วมันเศษ7นะครับ มันก็ตรงกับปีชวดนะครับ ถ้านับ 2455 ตรงกับปีชวด นับแบบ ปีปรินิพพานจะตรงกับปีชวดนะครับ แต่ เราจะเรียกว่าปีละกาก็ได้นะครับ เหมือนหลักฐานที่ผมอธิบายนั่นแหละครับ เหมือนหลักฐานนี้ เราจะเรียกมะเสงก็ได้ เราเรียกละกาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าละกาเราไม่ค่อยนับกันเขาเลยใส่ให้นับนะครับ นี่คือ หลักฐานนะครับ เห็นไหมครับ พอหลักฐานมาถึงกึ่งหนึ่งศาสนามันจะเป็นปีละกานะครับ เพราะว่านับให้ถึงปีละกามันก็ถึงจะได้500นะครับ <laughs> พอได้500มาแล้วกึ่งหนึ่งปุ๊บ ก็จะเกิดสงครามขึ้นในปี 2457 นะครับ เห็นไหม 2455 ถัดมาถึงปีขานนะครับ ตรงกับปีขานนะครับ ก็จะเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เอ้ยสงครามโลกครั้งที่1นะครับใน ตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่6นะครับ เห็นไหมครับ เกิดสงครามโลกครั้งที่1ก็มนุษย์ทำลายล้างกันนะครับ ก็จะมี ลูกปืนนะครับ มีลูกปืนลูกไฟนะปืนไฟปืนคกปืนค้อนสาดใส่กันนะครับแหวกว่ายอากาศถล่มใส่กันนะครับนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ มนุษย์จะมี <coughs> ฤทธิ์นะครับ มีอำนาจมีฤทธิ์มีอำนาจในการสร้างวัตถุที่เป็นอันตรายนะครับที่เป็น <laughs> ทำลายล้างต่อกันนะครับ ก็ ก่อน 2455มันก็จะมีสงครามใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ร้ายแรงเท่ากับพ.ศ. 2457นะครับ คือหลังกึ่งหนึ่งปุ๊บ2 ปีก็สงครามใหญ่เลยก่อนกึ่งหนึ่งนั้นนะมันจะมีสงครามญี่ปุ่นกับ รัสเซียนะครับก็ ล้มหาย ตายจาก นะครับประมาณสัก น่าจะถึง 200,000 ศพนะครับเพราะว่าต้องมาทหารที่เจ็บป่วยในยุคนั้นก็ตายไปอีกนับแสนนะครับรวม2ฝ่ายเนี่ยสูญเสียทหารไป ราวๆ 200,000นะครับก็ถือว่าเป็นสงครามใหญ่พอสมควรก่อนกึ่งหนึ่งศาสนานะครับทีนี้พอกึ่งหนึ่งศาสนา2455ตรงกับพ.ศ. 500ปุ๊บก็จะมีสัญญาณเตือนด้วย กฎธรรมชาติหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับ <laughs> ที่มีบางคนพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ แผ่นดินไหวนะครับที่เป็นอันตรายนะครับแผ่นดินไหว ก็ราวสัก เห็นท่านแจ้งมาแผ่นดินไหวก็จะเกิด แล้ว8 ริกเตอร์นะครับในปีนั้นเป็นการแจ้งเตือนนะครับก็อันตรายก็ได้ยินมาถึงเมืองไทยนะครับ อยู่ไหนหลักฐานที่ท่านศาสตราจารย์ส่งมาให้นะครับก็ประมาณ8 ริกเตอร์นะครับ8 ริกเตอร์ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับหาหลักฐานไม่เห็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร8 ริกเตอร์นะครับ8 ริกเตอร์ไปตรวจดูได้นะครับท่านศาสตราจารย์สันติไพโรจน์เอื้อเฟื้อมานะครับว่าในปีพ.ศ. 2455 นั้น8 ริกเตอร์นะครับ แต่ไอ้ที่เกิดเร็วๆนี้มันแค่